หลายคนรู้จักแม็กกี้ฝาเหลืองดีนะครับ ตอนนี้เขามีขนาดใหม่ครับ ขนาดใหญ่คุ้มค่ากว่าเดิม วันนี้พี่บิ๊กจะนำมาผัดใส่บล็อคโคลี่ผัดกุ้งนะครับผมปรุงยังไงก็อร่อยครับ ทำยังไงไปดูกันได้เลย เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลย เดี๋ยวเรามาลวกผักกันก่อนเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับผม รอให้น้ำเดือดนะครับ ใส่บล็อคโคลี่ลงไปครับ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็แครอทนะครับผม ลวกให้สุกแล้วก็นำมาพักไว้ก่อนครับ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็ใส่กระเทียมลงไปครับผม ผัดให้กระเทียมพอหอมนะครับ ใส่กุ้งที่เตรียมไว้ลงไปเลย ผัดให้กุ้งพอสุกนะครับผม ใส่ผักที่เราลวกไว้ลงไป คนๆให้เข้ากันนะครับผม ใส่น้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย คือพี่บิ๊กจะบอกว่าใช้แม็กกี้ฝาเหลืองเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะครับทุกคน ครั้งนี้เขาออกขนาดใหม่นะครับ ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ฝาเหลืองขนาด 3,000 มิลลิลิตรครับผม ขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ คุ้มค่ามากเลยครับทุกคน แล้วก็อร่อยเหมือนเดิมเลยครับ ยิ่งถ้าร้านไหนใช้มากนะครับ ก็ยิ่งคุ้มค่ามากเลยครับ เหมาะสำหรับงานผัดมากๆเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซอสหอยนางรมตราแม็กกี้ครับผม น้ำตาลทรายขาวเล็กน้อยนะครับ ผัดให้ทุกอย่างเข้ากัน เมื่อได้ที่แล้วก็นำมาจัดใส่จานได้เลยครับ จัดเสิร์ฟได้เลย พี่บิ๊กจะบอกว่ารสชาติออกมาเนี่ย อร่อยกลมกล่อมมากๆเลยครับทุกคน บอกเลยว่าซอสแม็กกี้ฝาเหลืองนี้นะครับ ขาดไม่ได้เลยครับ เป็นตัวช่วยที่สำคัญมากๆเลยครับ และที่สำคัญเพิ่มความอร่อยให้กับอาหารครบรสจริงๆครับผม อย่าลืมไปจัดซอสปรุงอาหารนะครับ สูตรผัดกลมกล่อมขนาด 3,000 มิลลิลิตร ซื้อได้ที่แมคโครทุกสาขา มาติดบ้านไว้ได้เลยครับผม